สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ เช้านี้ผมก็ได้มาไถยกร่องครับผมเอารถไถมาไถยกร่องปลูกมัน แต่ว่ามื้อนี้ผมสิมาบอกวิธีการ ยกร่องมันแบบ แบบบ่ไถขวางเป็นหัวงานครับผม แบบบ่เฮ็ดหัวงาน เนี่ยครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผมนี่ เห็นบ่ครับ ยกร่องมาปุ๊บมันก็สิมาสุด มาสุดเลยครับนี่บ่ต้องเฮ็ดเป็นหัวงานแบบ แบบหัวตัดครับผมบ่ต้องยกล่องตัด เป็นหัวงาน นี่ครับ วิธีของผมก็คือนี่ครับ ผมสิเฮ็ด นี่ครับเวียนไว้ เนี่ยมายกล่อง ยกล่องตัวนี้นี่เขาสิยกล่องนี่ เขาสิยกล่องตอนไปครับผมยกล่องตัวนี้เขาสิยกล่องตอนไป แต่ว่าเขาก็มาถอย ถอยยกล่องตัวนี้ไว้ครับผม ไว้ช่วง ช่วงตัวรถครับผมให้มันยาว ประมาณช่วงตัวรถนี่ครับตัวนี้ แล้วเวลาเขามายกล่องตัวนี้เสร็จแล้วเวียนไว้แล้วเขากลับมา เนี่ยครับ ถอยมายกล่องตัวนี้ไป ไปให้สุดไปสุดแล้วก็ เวลานั้นกลับมาล่องนี้ กลับมาล่องนี้ปุ๊บ รถไถกลับมาล่องนี้ปุ๊บเวลาสุดแล้วเขาก็เนี่ยขวมไปเลยครับเลี้ยวออกไปเลย มันก็สิเหยียบ เหยียบร่องอยู่ประมาณนี้ครับผมเหยียบร่องน้อยหนึง ก็ถือว่าว่าเป็นหยังครับผมถือว่าเสียบหัวมันได้อยู่ นี่ครับ มันก็สิเฮ็ดให้ดินบ่แน่นปานใดก็ถือว่าเสียบไว้อยู่ได้อยู่ เพราะว่าเขายกร่องไปแล้วเหยียบแค่ทีเดียวก็ถือว่าบ่แน่นครับผม เนี่ยครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เขาว่าต้องมาแบบว่า ยกร่อง ตัดมาแบบนี้ครับผมถ้ายกร่องตัดมาแบบนี้บางพื้นที่มันเป็นการขวางทางน้ำครับเป็นการขวางทางน้ำ เฮ็ดให้น้ำไหลบ่สะดวก อาจจะเฮ็ดให้มันเน่า เน่าได้ครับผม นี่ครับ ทุกร่องครับผม ยกเว้นร่องนี่ครับผม <laughs> ร่องนี่นี่ ผมลืมเวียนครับผม ไถยกร่องไถไปไถมาใจร้อยครับผมลืม ลืมเวียนร่องเนี่ยฮะนี่ครับ ร่องนี่ก็ ถ้าลืมเวียนมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม ดินก็สิบ่เป็นร่อง ไอ้ที่เห็นดินแบบนี้มันก็ถือว่าผมไถพรวนครับผมเป็นดินไถพรวน นะครับ แต่ว่าดินที่ว่ายกร่องนี่บ่มีครับผมเนี่ยเวลาเสียบมันก็สิเสียบยากครับผมเนี่ยเห็นว่าช่วงนี้บริเวณเนี่ยครับรถไถเหยียบ มันก็สิเสียบยาก หรือว่าเสียบบ่ได้เลยครับต้องเอาจอบมาก้นเสียบ นะครับหัวมันก็สิบ่ดีครับผม เพราะว่ามันบ่ถืก มันบ่ได้เอาดินขึ้นมาเฮ็ดเป็นร่อง เนี่ยครับอันนี้ผมลืมครับผมก็บ่เป็นหยังครับ บ่มีไผเห็นครับผมเจ้าของบ่อยู่ <laughs> เจ้าของบ่อยู่บ่เห็น เนี่ยครับ เนี่ยครับบางที ขับเพื่อนๆก็ลืมได้ครับผม เนี่ยครับ มันก็จะประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ